ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะหลังเลขออกหวยออกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหลังเลขออกแล้วเนาะค่ะตามต่อเนาะค่ะปล่อยต่องวด กับปู่สามแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดได้ค่ะว่ามีเซียนอุดรมาสมทบนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอดก็สิได้พา ไปเบิ่งไปชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าเซียนอุดรเพิ่นสิเน้นหนักมาทางตัวใดเนาะค่ะเซียนอุดรนี่เคยให้สามตัว ตรงๆเนาะค่ะอยู่วัดปู่สี่ศูนย์แต่ว่า เอฟ ซี ให้นำแต่ว่าแอดบ่ได้นำเนาะค่ะเพราะพี่น้องค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเพราะ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้แอดกสิพาไปฟังเซียนอุดรกับปู่สามแปดค่ะ ต่องวดเพิ่นสิให้เฮาตัวใดไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปูยังพ่อ ฮะ
หืม
มาหาปูยัง
ปู
ยังมาหาปูยังก็มาหาปูครับผม
โอ้มาช่วยมา หาเพิ่นหลายเทื่อแล้ว
นั่นบอกครับผม
เออวันนี้บ่ได้ลงเลขให้เพิ่นซื่อๆตัว
อืม เป็นไงปู เป็นยังไงอะหกสาม หกแปด
โอ้ย โอ้ยปูบ่กลับแล้วปูใช้หกสามห้าสามนี่
ปู
เอ้าแม่น
ปู
กับห้าหนึ่งแล้ว
บ่ปู
ปูก็หงายตึมแล้ว
ปูคือบอกผมหกสามเนี่ย
หก
คือบอกผมหกสามน่ะ
โอ้ไปแล้วไปปีใหม่มาแล้วสิเนาะ
เดี๋ยวเมืองเกิง
เติมดูที่ถวายปู
เนาะ
แปดเด้อบัด
เนี่ยปูแปดบ่
เขาหกสามเมืองเกิงเนาะปู
มาแปดแปดก็เก่า
แม่นบอเขาอยู่บ่
อันเด้หกสามเมือง
นี่
เพื่อให้ผมก็บ่ให้หกสาม
เกิง ปูให้หกสามเด้อ
เอ๋
อันเด้
โอ้ยบ่ให้ผมหกสามเมื่อผมไม่ผมบ่ให้หกสามเนาะ
เลขปูเขาอยู่นะคะ
เอา
นี่แหละเขาถือขึ้นอย่างนี้
เลขล่างพ่อมปูให้เป็นล่าง
ล่างซ้ำว่าให้บนนี่นี่
ล่างอ้อมหกสาม
ปูคือบ่ให้ปูคือให้ผมหา หา
<laughs> โอ้ยมักหาเนาะ
ปูว่าหาหนึ่งหาศูนย์หาสาม
นาลานี่นี่มักกูนี่เนาะ
สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สามแล้ว
มักกูนี่เนาะ
เออ
ก็หก หนึ่งหก
มักกูนี่บ้า
ศูนย์หกสามปูว่านั่นจับเอาปูว่านั่น
กัน มันก็มาคือก่อน
เป็นบ่ปู ฮะ <laughs>
อืม
ตัวใดของปูมันนี่ครับผม ได้หรือบ่ครับมันนี่ครับผม
ได้เลยเนาะ
ได้แล้วแต่ว่าก็ได้
ได้หรือบ่
แม่แล้ว
โอ้เฮ็ด
จัดจัดแถบปู
มาก็ได้ล้วนเนาะ
ได้เร็วแต่ปู
โอ้ยเราเป็นคนว่องไวบ่แม่นเฒ่าซื่อๆเด้
มันบ่พอ
เอาปูได้ปูได้ตัวได้ค่ะ
คนว่องไว ผู้ว่องไวคือหยัง
ตัวใดปูเอา
บ่ให้หลายคู่ดิ
มาให้ไลฟ์ปู
ไม่ได้พ่อ สูตรปูคือบ่ครับผม
เขียนใส่หนาไม้ก็ได้ครับปูเขียนใส่หนา
ครับพ่อ
หึ
ไม้ก็
สูตรปูคือบ่
โอ้ยจับเข้ากันกับเรียกพ่อมันก็เข้าเป๊ะเลยคือกันกับปู่สี่ศูนย์แบบ
มันบ่ โอ้ครับผมครับ
แบบเดียวกันเลยกับปู่สี่ศูนย์ เรียกว่าเอามาเทียบใส่กันกับหลายๆพระอาจารย์ แล้วเขาจึงค่อยคัดเน้นออกมา
อ๋อครับผมครับ
ให้
สูตรปู อันนี้เขาดีพ่อของปู ปูว่ารักด้วยบนหนึ่งกับเก้าปูน่ะ ปูมากนะปูเนาะ
นี่ คันที่จับจับสูตรนี่ของของปูนี่
สุดเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
จับสามตัวนี่มามาหนึ่งตัวล่างอย่างเดียวสิบอืม
นี่นี่ มันบ่
นั่นเดี๋ยว
อ๋อสามหก
อืม
เข่าหกเนาะครับเนาะ
ครับ
สามตัวมาตัวล่างอย่างเดียว
อืม
ล่างอย่างเดียว
นั่นแหละ
ก็ว่ารักสิบล่างอันนี้เป็นรักหน่วยที่พอ
ใช่
<laughs> กลับดิเนาะ
ต้องเราต้องครับ
กลับด้วยอ๋ออันนี้นะครับเนาะ
นั่นเดี๋ยวอันตัวเนี่ยตัวรับหน่วยมันก็ไปอีกอย่างนึง
ล่างอย่างเดียว ตัวเล็กปูคนนี้ปู
ตัวรับหน่วยมันเหรอ จูปูเฮ็ดให้ใส่บ่เศร้า นี่เดียวนี่นี่ตัวรับหน่วยมัน
ตัวไหนปูงวดนี้บอก
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่นี่นี่ว่าไปใส่สามหัว
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่ของ
อ๋อ
รับหน่วยมันตัวนี้ตัวนี้
ปู
ครับผม
รับทิพย์ บ่ทันเฮ็ดกำลังเฮ็ดเพิ่นมาพอดี
หลัก
กับ
อ๋อ
กับจ่าจ่าบันพิปูเพิ่นโทรมาหา
เป็นบอก
อ
อ๋อครับผม
กำลังเฮ็ดเพิ่นมาแล้วสุด
ืม
ลงมา
นี่นะครับเนาะ เซียนอุดรมาหาปูสามแปดครับผม ปูเขียนเป็นจักคู่สองคู่แน่งวันนี่
ใส่เก้าเนี่ยใส่แปดกับเก้าเนี่ย
ฮะ แปดกับเก้า
แปดกับเก้า
หาหกเจ็ดใส่คือเก้าน่ะ
แม่นบ่ปู
ห้าเก้าห้าแปดคือเก้าน่ะ
เอาตัวตัวเก่าที่หาเก่าครับ
เอาเจ้าแหลนมั่งเสร็จเนาะ ห้าหกเจ็ดเนาะ ตัวจิตว่าเช่าเนาะ เนี่ยตัวจิตว่าเช่าเนาะ
ห้าหกเจ็ดทั้งปีนะปูเนาะ
เมื่อปีคือมัน
เบิดปีห้าหกเจ็ดนะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดนะครับผมเบิดปีปูอ่ะ
ใส่แปดตัวนี้
เอาใส่แปดเนี่ย
ใส่แปดอีก
เป็นแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะปู
ใส่ ใส่แปดแปดแล้วมาหน่วย
หน่วย
หน่วยคือเขา
ต่อห้าห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด
เออนั่นแหละมีเท่านี้แหละ
มันบอก
ห้าแปด
วินน้ำสูตรปู
บอกหกแปดบอกเจ็ดแปด
วินน้ำสูตรปู
สองคู่พ่อ
เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
ปูสูตรหลายคน
เอาเท่านี้แหละเอาตัวนึงก็
สองคู่หนึ่งบอกปู
มาเอาเก่าตัวนึงตัวนึงมาเก่าอยู่
นี่คือทางเลือก
มีเท่านี้แหละเก่า
ทางเลือก
ล่างบ่ทันเฮ็ดเองล่าง
บนที่ปูนี่
แนวทาง
บนเด่น
อ๋ออันนี้เป็นเลขบนปะค่ะ
บนบนบนสามคู่
บนสามคน
โอ้
ล่างกำลังเฮ็ด มาพอดี
ปูคือว่านี่ห้าหกเจ็ดมาบดปีดบ่
บัดปีบ่มีขึ้นบ่ถือเห็นบ่หั่น
แม่นบ่ครับ
อืม
คือมันแก่แท้ห้าหกเจ็ดบดปี
บ่ได้เก่งยากดอก
แม่นอยู่ครับผมเนาะเลขห้าหกเจ็ดครับผม บนนึงนะปูเนาะติดบนอย่างเดียวบนปีกคู่ปูว่านะครับผม
บ่บ่ทันเฮ็ดทำ
ครับผม
เห็นบ่มันถือมาอยู่ลักหน่วยมันอย่าเก้าศูนย์ลักหน่วยมัน
ปูคู่กับปูหกสามคู่บกลับ ฮะ
โอ้ยยังสิ้นวาสนาอยู่
บนที่ปูนี่สามคู่
นั่นแหละมีเท่านั้นบุญบุญได้บุญ
โอ้ลางยังบ่เห็นอยู่
บ่ทันเฮ็ดแบบนั้น
เอาปูเขาบอกหกแปดอีกตัวหนึ่ง
บอมันออกแล้ว
<laughs> ในที่เกาที่ปูออกได้ออกได้ที่เกา ออกอยู่ที่เกาด้วยกันเด้อเห็นบอเห็นบอแปดสามนั่น
นี่ นี่นี่ลักหน่วย
หือ
ลักหน่วยแปดมันสูตรวาด นี่นี่
ลักหน่วยลักหน่วยบน
เออนี่ ลักหน่วยบน
โอ้วันนี้
นี่แหละแปดกับเก้านะแปดกับเก้า
รักหน่วยบนเลยปู อ๋อได้แปดกับเก้า
นี่ดิก็เอาเก้ามาใส่หน่อยอยู่อยู่นี่ก็มีแปดแล้วนี่นั่น
อืม
เก้าแปด
อืม
แม่นบ่ปู แม่นบอ
เออนี่เด้นี่บ้าน
อืมแม่นแม่นครับผม
สูตรมันลักหน่วยมัน
ว่าเจ็ดตัวมันตัวผาดมาปูคนเดียวเนี่ย
เอ้ยผ่าน
ผาดนะปูเนาะ
มันผ่านเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวมาสามตัวผาดครับผมงวดที่แล้วเนี่ย
ผ่าน ยังตัวนี้เลย มาตัวนี้แปดมาเห็นบ้าน
อืม
มาลักหน่วย ลักหน่วยพร้อมอยู่ตัวนี้ มาแปดกับเก้ามาเข้ากันอยู่
ครับผม
แปดกับเก้าสองสูตรอยู่นี่
อันนี้บนที่ปูเนี่ย
เออบนสองสูตรเด้อ
บนนะครับเนาะบนอย่างเดียว
สองสูตรดิสองสูตรอยู่นี่
อืมสองสูตรร่วมกัน
ครับผม
เออนี่มา แปดกับเก้ามันเข้ากันเออ
ส้นเก่าที่ปู ส้นเก่า
ส่วนเก้านี่เท่านั้นนะใช่เลย
เก้าแปดเม็ดเดียววะ
เออเท่านั้น นี่แหละสูตรนึง
แม่นบ่ปู
ยังยังสูตรนี่นี่ วัฏพิษนี่
อืม
มาแปดเห็นบ้างหัน
ครับผม
เข้าแปด นี่งวดนี้มันส่วนส่วนเก้ากับแปดมีแปดหมู่
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสรุปตัวเลขจากปูสามแปดเฮาเนาะค่ะปล่อยต่อปล่อยแล้วต่องวดเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่า ระหว่าง ปูสามแปดกับ เซียนอุดรเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเฮามา ไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเนาะตัวเลขที่เพิ่น นะคะแอดจะปรับก่อน ค่ะนี่เด้อค่ะตัวเลขแนวทางปล่อยต่องวดเนาะค่ะของปู่สามแปดนะคะพี่น้องกสิมี เลขที่ยังบ่ผิดพลาดเลยเนาะค่ะพี่น้องเลขสามหลักนี่แหละค่ะมีห้ามีหก มีเจ็ดนะคะพี่น้องกับเขาหกอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีห้ามีหกมีเจ็ดนะคะที่ยังบ่หลุดเนาะค่ะปีนี้เนาะค่ะ ซึ่งปู่ก็ได้ปล่อยต่องวดต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีห้าแปดมีเจ็ดแปด เก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วซื้อบ่ได้เลยค่ะซุมนี้ ค่ะงวดนี้ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปไต่ตอง ให้ถี่ถ้วนค่อยสั่ง ลอตเตอรี่ไว้ลุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่อยสั่ง ลอตเตอรี่ไว้ลุ้นไว้ เผื่อมีโชคมีหมานเนาะค่ะพี่น้อง เลขหลักนี่ยังบ่หลุดจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อสามตัวมาตัวพี่น้อง ยังบ่หลุดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังไดก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่ามักบ่ถ้ามักก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทางช่องนะคะพี่น้องค่ะมีแนวทางดีๆเด็ดๆก็อยากเอามาฝากมาตอนพี่น้องปองปายเนาะค่ะ ค่ะบ่ว่าสิอยู่แจใดมุมใดของ บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องบ่อนใดพอไปได้แอดก็ไปติดไปตามมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เพื่อมีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะวัดใดสำนักใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับเซียนอุดรนี่มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะค่ะที่เม่นมาบอกให้ตามให้เด้อแอดเด้องวดที่เพิ่นเข้าสองสามห้าน่ะเนาะค่ะเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นก็ได้มาเว้ามาคุยกันกับปู่ สามแปดเฮาเนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมักตัวใดก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะค่ะฟังคลิปเนาะค่ะถ้าเลื่อนเลื่อนผ่านเบิ่งแต่ตัวเลขอาจสิบ่รู้เนื้อหาสาระของ คลิปเนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเนี่ยแฮงดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะแอดมิน เดินทางไปทำข่าวพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอย่าเลื่อนผ่านโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบเลยเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่มีมีเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเปิดทิมไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพอได้คลิปละเล็กละหน่อยพอได้สะสมไปไว้เป็นค่าน้ำมันไปหาเฮ็ดข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อต้อนรับปีใหม่ค่ะปีใหม่มาแล้วก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะคิดสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จให้ สมหวังทุกอย่างเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นด้านการงานการเงินเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะ ให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปในปีนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะให้โชคโชคมันๆทุกๆท่านที่มาซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องไปทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ